ว่าสองหน่วยนี้จะเป็นหน่วยใดนะคะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กลิ่น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสุนัขสาวผู้ไทยคลิปนี้เราพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่โคกหนองนานะคะวันนี้เฮาสีมาเอามะมีอีแล้วนะคะมะมีก็คือ อะไรเอ่ย มะมีก็คือ ขนุนนั่นเองนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ว่าตอบแล้วก็ไม่ได้ยินนะก็คือแต่ว่าก่อนที่จะไปเก็บมะมีข้างหลังเฮามีมาส้มพูทุกคนเบิ่ง ป้าเดี๋ยวจะเก็บไปให้คุณยายก่อนนะคะโอ๊ย เป็นโทษอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี อีลาซีเอ็ดอย่างบนรุดมือเนี่ยนี่นะคะ มาส้มพูยุโคกเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนมันมันหน่วยใหญ่แล้วนี่แต่ว่าของเฮามันบอกคอยออกสีส้มพูมันไหนแต่ว่ามันกินได้แล้วนะ นี่อุ้ยทุกคน มดแดง แง่ไข่มดแดงนะ <laughs> บ่ได้นะคะปล่อยน้องซานี้นะคะกำลังน้องกำลังเอ็นห่างพอดีเอาค่ะแต่เห็นนะนี่เมื่อกี้ ก็เลยจะเป็นโทษ นี่หยอกหยอกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะย่างไปเอามะมีละอันนี้ก็ปล่อยไว้ส่วนห้างตัวนี้เดี๋ยวน่าจะบลอดมือนั่นเดี๋ยวให้นันๆมาเบิ่ง <laughs> ว่าเอาไปแง่กินได้บอนะคะทุกคนไปไปเบิ่งมะมีเฮาดีกว่านั่นๆว่าได้กินหอมหลายมื้อละไป ทุกคนนี่นะคะต้นมะมีเฮา เดี๋ยวเราลองพิสูจน์กลิ่นก่อนหน่วยพิสูจน์กลิ่นว่าสองหน่วยนี้จะเป็นหน่วยใดนะคะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กลิ่น แมงมุม <laughs> ตื่นมากำลังสีดมนะคะเห็นน้องแมงมุม อ่าอันนี้กลิ่นหอมอ่อนๆไม่หอมมากนะคะในห้องแสดงว่ายังบ่ได้ตัวนี้ คิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้ โอ้อันนี้หอมจริงนะคะอันนี้คือหอมมะมีเลยนี่นะคะทุกคนหน่วยนี้ เฮ้ยแต่น้องนุ่มแล้วแสดงว่าต้องเป็นหน่วยนี้แหละเดี๋ยวเราจะอันนี้คือน้องซุปคาตนเนาะ ถ้าจะหมุนหมุนเอาเลยสิใส่มีเดี๋ยวเดี๋ยวลองหมุนมึงก่อน อุ้ยนี่ไง ทุกคน อืมหอมของโปรดอีลาเลยนะคือมะหมี่นะนี่นี่นะคะถ้าผู้ใดอยากกินมอมะหมี่ธรรมศาสตร์โคกอีลาลูกละ ห้าร้อยบาท <laughs> เอฟ ซี มาไปกินทุเรียนดีกว่าไม่หอมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปให้นั่นปาดนะคะยูเฮิร์นนอนนี่อันนี้น่าจะเป็นมะหมี่หนังนะคะปลูกไว้โดดละหน่อยเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนโอ๊ย นี่มาเก็บทรงหน้าฮ้อนแบบว่ากระจังสีค่ะทุกคนมันแห้งแล้งจักหน่อยนะคะ อืมเมิดแล้วนะอีลาวะ ตอนตอนนั้นมีหน่วยตรงนี้น่าจะเอาไปแล้วพอเธอก่อนที่เขามาถ่ายความใหญ่แจ็คน่ะคือว่าตรงตรงตรงนี้ได้กลิ่นหอมแล้วสงสัยนั่นน่ะมาเอาไปแล้วแสดงว่าเหลือหน่วยหนึ่งมารอบหน้านะคะนานๆอีลาสองแน่ๆหน่วยนี้น่ะอย่าฟ้ากินปลาเด้อ จองไว้ด้วยนี่เขียนเขียนจองได้ปะ น้องนุ่นได้ปะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเขียนจองน้องนุ่นเนาะเมื่อแล้วแสดงว่ามีแค่หน่วยนี้แหละค่ะทุกคนส่วนข้างหลังนั่นก็จะเป็นหวายเนาะเพื่อผู้ใดจะกินแกงหวายก็คือมาเอาอยู่นี่ได้นะคะ ไปทุกคนวันนี้แดดฮ้อนแล้วเดี๋ยวอีลาจะแลนะคะ วันนี้เดี๋ยวอีลาจะขอตัวแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อเฮิรนไว้ให้คุณยายพร้อมอยู่ในบ้านนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวอีลาจะขอตัวละอุ้ยอันนี้คือต้นมังยมนะนี่ แต่ว่ายังโมเป็นมังยมโมเมนต์มังยมมะเฟืองเว้าพีชต้นมะเฟืองแต่ว่าบอแมนยำมะเฟืองนะคะทุกคนโอเค คลิปนี้เดี๋ยวอีลาจะขอตัวก่อนนะคะจังไหนก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะเผื่ออยากได้มามีห้าร้อยบาทโอนเลย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
เออ